大家好สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของอ้อมเหล่าชื่ออ่าวันนี้สบายดีกันไหมคะ วันนี้เรามาเรียนต่อกันในเรื่องตัวเลขในภาษาจีนตัวที่หกถึงสิบนะคะอ่าเหล่าชื่อพยายามเลือกงานที่น้องสามารถทำได้โดยไม่รบกวนผู้ปกครองนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนนะคะ เลขหกนะคะ 六六六七七八八九九十十เรามาดูวิธีการเขียนกันค่ะ เลขหกนะคะ ขีดจากบนลงล่างนะคะ จะมีขีดตามที่เราจะขีดให้น้องดูบนกระดานเลยนะคะ ลิ้วนะคะ ลิ้ว จะมีตัวภาษาอังกฤษตรงนี้เรียกว่าตัวพินอินหรือตัวคำอ่านนั่นเองนะคะ ลิ้ว ต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ชีนะคะ เลขเจ็ดอ่านว่าชีนะคะ ชี เหมือนตะขอที่เราใช้เกี่ยวของเลยค่ะ อันนี้เป็นตัว Q นะคะ แล้วก็มีตัว I แล้วก็มีขีด ตัวต่อไปค่ะ ปา ปา ระวังอย่าให้สองขีดชิดติดกันนะคะ เป็นตัว B กับตัว A แล้วก็มีขีดด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคาบต่อไปนะคะ ตัวต่อไปค่ะ จิ๋ว จิ๋ว ก็คือเลขเก้านั่นเองนะคะ จิ๋ว เลขเก้านะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ง่ายมากเลย เหมือนเครื่องหมายบวกเลยนะคะ แต่ขีดจากซ้ายไปขวาก่อน แล้วค่อยขีดบนลงล่างนะคะ อ่านว่า 十十นักเรียนสามารถทบทวนในวิดีโอซ้ำไปซ้ำมาได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ วันนี้หลาชื่อมีงานให้นักเรียนทำก็คือ งานต่อจากครั้งที่แล้วค่ะ แต่คราวนี้เราจะทำหมายเลขหกถึงสิบนะคะ เราชื่อขอชื่นชมนักเรียนที่ทำงานด้วยความตั้งใจนะคะ เด็ก ๆ ชั้นป สาม และป สี่ ทำงานออกมาได้อย่างน่ารักเรียบร้อย ภาพรวมส่วนใหญ่ดีมากค่ะ เด็กๆ ส่วนใหญ่สามารถเข้าไปส่งงานในโปรแกรม Padlet ได้แล้วนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นสีสันต่างๆ ได้ อันนี้ครูอนุญาต สามารถเข้าไปใส่สติกเกอร์ หรือว่าเข้าไปเขียนบรรยายงานของตัวเอง หรือมีอะไรอยากจะบอกเราชื่อ หรือบอกของชิ้นงานของเพื่อนก็อนุญาตให้ทำได้นะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมมีแค่นี้ค่ะ ใจเจียนค่ะ